ชาวราศีมังกรทุกท่านครับ ตัวของท่านนั้น พร้อมจะรวยกระทันหัน รวยแบบไม่ทันตั้งตัวกันหรือยัง ตัวของท่านนั้น พร้อมที่จะถูกหวยห้าสิบใบสิบงวดช้อนกันหรือยัง ดวงของท่านในปีนี้ ตัวของท่านนั้นจะรวยก่อนใคร เพราะว่าดาวมฤตยูนั้นได้โคจรมาทับกับดาวลัคนา ดวงขึ้นแรงสุดๆ ดวงแรงแซงทางโค้ง ไม่ว่าตัวของท่านนั้น หวังจะซื้อรถก็ได้รถ หวังจะซื้อที่ดินก็ได้ที่ดิน หวังจะซื้อบ้านก็ได้บ้าน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวของท่านนั้นหวังในปีนี้ จะเข้ามาหาตัวของท่านนั้นแบบไม่ทันตั้งตัว เพราะว่าตัวของท่านนั้นจะได้โชคลาภลอยแบบฟุกๆ ไม่ว่าเงินและทองนั้น ก็จะมากองอยู่ตรงหน้า และสำหรับท่านใดที่มีหนี้มีสินอยู่ ก็จะค่อยๆดีขึ้น ท่านใดที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนั้น เตรียมตัวสาธุการดังๆกันได้เลย และในคลิปวิดีโอนี้ตัวของท่านนั้นจะได้รู้ถึง วิธีการแก้กรรมและเสริมดวง สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ว่าควรต้องทำยังไง กรรมถึงจะหมด ดวงถึงจะพุ่ง แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ก็ฝากทุกท่านนั้นกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเปิดดวงเศรษฐีใหม่ ใครที่ทำตามนะครับ อาจารย์ขอให้คำทำนายนี้เป็นจริงด้วย สำหรับท่านใดที่เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่าน ตัวของท่านนั้นพร้อมที่จะรวยกระทันหัน พร้อมที่จะรับฟังคำทำนายสุดล้ำของคุณหรือยัง ชาวราศีมังกร ท่านใดที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญของท่านแล้ว เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่มีเหตุและปัจจัยจึงเกิดขึ้น และนี่ก็เป็นความโชคดีของท่านผู้ที่เกิดในราศีมังกรแล้ว ที่ได้เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ถือว่าเป็นดวงของท่านจริงๆ เพราะดวงของท่านที่เกิดในราศีมังกรในปีนี้ ราหูย้ายครั้งใหญ่ ชาวราศีมังกรนั้น เตรียมตัวกันเอาไว้ได้เลย เพราะตัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับโชคที่ยิ่งใหญ่ ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ได้ทำนายทายทัก เกี่ยวกับชาวราศีมังกรเอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะว่าปีนี้ราหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งใหญ่ ทำให้ชาวราศีมังกร ได้พบแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในปีนี้นั้น ดวงชีวิตจะพลิกผัน จากดวงชะตาที่เคยลายๆ ก็จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ไม่เคยมี ปีนี้จะได้กลายเป็นมหาเศรษฐีเงินล้าน แบบไม่ทันที่จะตั้งตัว จากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านนั้นก็จะดียิ่ง ทวีคูณมากยิ่งขึ้น จนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วย ทุกท่านครับ คนที่เกิดในราศีมังกร ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นยังรู้สึกว่าชีวิตอายุจะเข้าแปดสิบแล้ว บุญกุศลอะไรต่างๆ ก็ทำมามากมายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ ก็ล้วนแล้วแต่ทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ยังลำบากอยู่เหมือนเดิม ไม่เห็นว่าจะมีอะไรดีขึ้นเลย ชีวิตเจอแต่ความลำบาก เจอแต่ความขัดสน ไม่ร่ำรวยกับเขาสักที ทุกท่านครับ ตัวของท่านนั้น อย่าเป็นกังวลไปเลย สิ่งเหล่านั้นอาจเป็นเพราะว่า ตัวของท่านนั้นยังมีกรรมเก่าที่ติดตัวมาอยู่ จึงทำให้ตัวของท่านนั้นยังลำบากอยู่ ดังนั้นวันนี้ อาจารย์ได้นำเอาวิธีการแก้กรรมห้าข้อนี้ มาให้กับทุกท่านนั้นได้ปฏิบัติตาม ซึ่งเป็นการแก้กรรมที่บุคคลมากมายได้ทำแล้ว และได้เห็นว่าได้ผลจริงๆ ข้อที่หนึ่งคือรักษาศีลห้า ข้อที่สองทำดีกับพ่อแม่ ข้อที่สามหมั่นให้ทาน ข้อที่สี่หมั่นภาวนา ข้อที่ห้าหมั่นไหว้พระสวดมนต์ เพียงแค่ตัวของท่านนั้นได้ปฏิบัติห้าข้อนี้โดยไม่มีข้อใดติดขัด อาจารย์บอกได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นนับแต่นี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้น ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็มีกำลิกำไร หรือว่าจะทำธุรกิจใดๆ ก็ประสบความสำเร็จแทบทุกอย่าง และดวงของชาวราศีมังกรนั้นในปีนี้ ตกถูกดวงของลูกเศรษฐี ตกถูกดวงของคนมั่งมี นั่นก็หมายความว่าในปีนี้ ตัวของท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู คนที่เกิดในราศีมังกรดวงในปีนี้ถือว่าเป็นดวงเปิดโภคทรัพย์นั่นก็เป็นเพราะว่า ดวงดาวได้เคลื่อนย้ายราหูได้เปลี่ยนแปลง จากเมื่อก่อนที่เคยทำอะไรก็ไม่สำเร็จ พอตกมาปีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นง่ายดังกับว่ามีเทวดามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่าจะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจ ดวงชะตาของชาวราศีมังกร ที่โดดเด่นที่สุดในปีนี้นั้นก็ดูเหมือนว่า จะเป็นดวงทางด้านโชคลาภไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหน สอง สาม สี่ ห้า ตัว รวมไปถึงรางวัลที่หนึ่งเงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่า ชาวราศีมังกรนั้นจะได้ดังความปรารถนา โดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ชาวราศีมังกรทุกท่านครับ สำหรับท่านใด ที่ทำห้าข้อที่อาจารย์ได้บอกมาแล้ว แต่ยังรู้สึกว่าดวงยังไม่พุ่งเท่าที่ควร ดวงเหมือนจะพุ่ง แต่ยังติดติดขัดขัดอะไรสักอย่างอยู่ ทุกท่านครับ นั่นอาจเป็นเพราะว่า ตัวของท่านนั้นยังไม่ทำการเปิดดวง ถึงแม้จะแก้กรรมออกไปให้หมดสิ้นแล้ว แต่ว่าท่านนั้นยังไม่รับ แต่ว่าตัวของท่านนั้นยังไม่เปิดรับดวงใหม่ๆเข้ามา และในวันนี้เองครับทุกท่าน อาจารย์ก็ได้นำเอาเคล็ดลับการเสริมดวง มาให้กับทุกท่านนั้นได้ปฏิบัติตาม โดยที่ตัวของท่านนั้นไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทองเลยแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องมีพิธีกรรมใดๆทั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องมีค่าครูบาอาจารย์ ไม่ต้องมีเครื่องไหว้บูชาอะไรทั้งนั้น เพียงแต่ให้ตัวของท่านนั้น ท่องประโยคต่อไปนี้ก่อนนอนในทุกๆคืน พร้อมกับให้ตัวของท่านนั้น พิมพ์อยู่ใต้คอมเมนต์เอาไว้เลยว่า ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญกุศล สร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้รายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัยนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถิน ดวงด้านการเงินและดวงด้านการงานของชาวราศีมังกร ดวงทางด้านการเงินของชาวราศีมังกรนั้น หลังจากในปีที่ผ่านมา การเงินอาจฝืดเคืองอยู่บ้าง พอตกมาปีนี้นั้น การเงินของท่านนั้นพุ่งขึ้นแรงสุดๆ แทบจะไม่มีสิ่งใด ที่จะหยุดรั้งเอาไว้ได้แล้ว ดวงการเงินของท่านในปีนี้นั้น จะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด แบบที่ตัวของท่านนั้นแทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทัน จนทำให้ตัวของท่านนั้นมีเงินมีทองแบบเหลือกินเหลือใช้ จนสามารถเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อสิ่งของที่อยากได้ต่างๆได้ตามสบายใจ ดวงด้านการงานของท่านที่เกิดในราศีมังกรปีนี้ถือว่า เป็นปีที่ตัวของท่านนั้นต้องบอกลาความจน บอกลาความทุกข์ยากลำบากกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายก็ดี งานประจำก็เด่น งานเสริมก็ดัง งานข้างหลังหรืองานข้างหน้า ก็พุ่งขึ้นอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายสิ่งใด ก็เกิดความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่าง และที่สำคัญไปกว่านั้นคือเรื่องปัญหาต่างๆ ที่ตัวของท่านนั้นได้ประสบพบเจอ ในปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กหรือว่าปัญหาใหญ่ ก็ค่อยๆคลี่คลายจางหายไปแล้ว และหายไปจนหมดเกลี้ยงในที่สุด แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านชาวราศีมังกรนั้นยังรู้สึกว่า ทำยังไง ดวงก็ยังไม่ดี ดวงยังไม่ขึ้น หมอดูอยากจะแนะนำท่านแบบนี้ ในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นทำบุญหรือทำทาน ไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ ให้เรานั้นน้อมดวงจิตอธิษฐาน ให้ส่งไปถึงบุคคลที่เรานั้นได้ล่วงเกิน ไม่ว่าจะในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ให้น้อมส่งอานิสงส์แห่งบุญนี้ให้กับบุคคลเหล่านั้น ให้ได้รับส่วนแห่งบุญนี้ด้วย สุดท้ายนี้อยากจะแนะนำชาวราศีมังกรทุกท่านเอาไว้ว่า ถ้าตัวของท่านนั้นอยากจะให้ดวงดี อยากจะให้ดวงเฮงมากยิ่งขึ้นกว่านี้ ให้ตัวของท่านนั้นทำตามนี้ได้เลย ให้ตัวของท่านนั้นกล่าวสาธุมาสามครั้ง พร้อมกับเขียนวันที่ท่านนั้นเกิดมา เดือนเกิดมา แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้านั้นพร้อมที่จะรวย ข้าพเจ้า พร้อมที่จะรับความร่ำรวยความมั่งคั่งนั่นแล้ว ความร่ำรวยและความมั่งคั่งนั้นจงลงมาสิงสถิต ณบ้านเรือนของข้าพเจ้าด้วยเถิด สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านนั้นโชคดี มีแต่ความสุข หายจากโรคภัย เงินทองนั้นไหลมาเทมา เทวดาคุ้มครอง เดินทางปลอดภัย หมู่มารนั้นอย่าคิดที่จะมาไกล ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ